มองอะไร กินกันอิ่มแล้วเนาะ มีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย บอสนี่รู้ใจเราจริงๆเลย อันนี้ก็น่าอร่อย
นี่เฮด ทำแบบเนี้ยไม่เกินไปหน่อยเหรอแล้วคนอื่นจะกินอะไร
คนอื่นก็ส่วนคนอื่นดิ ฉันไม่สน
แต่ว่ายังไม่มีใครได้กินอาหารพวกนี้เลยนะแล้วอีกอย่างก็ยังไม่มีใครพูดด้วยว่าจะไม่กินอ่ะ
โอ้ยเยลลี่ แกจะมาขี้เหนียวอะไรเนี่ย ฉันแค่เอาไปนิดๆหน่อยๆเอง
นี่ แกพูดมาได้ไงแกต่างหากล่ะที่ขี้เหนียวไม่เห็นเหรอว่าคนอื่นเขาก็รอกินอาหารพวกนี้เหมือนกันอ่ะแต่แกกลับเอาอาหารพวกนี้ใส่ถุงไปกินคนเดียวเนี่ยนะ
แกจะบ่นอะไรนักหนา ฮะ ฉันดูๆแล้วเนี่ย อาหารบนโต๊ะมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ กินกันยังไงก็กินไม่หมดหรอก พูดมาก น่ารำคาญ
มันจะหมดหรือไม่หมดแกก็ควรจะให้คนอื่นที่เขาร่วมโต๊ะด้วยกันกินอาหารพวกนี้ก่อนปะไม่ใช่มาเห็นแก่ตัวแบบนี้ป้าแม่บ้านเขาก็หิวพี่รปภเขาก็หิวบอสสั่งอาหารพวกนี้มาให้เรากินด้วยกันนะไม่ใช่ให้แกไปกินคนเดียว
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ย ใครอนุญาตให้รปภอย่างแกมากินรปภอย่างแกควรไปกินข้างถนนนู่นบอสนะบอส ให้คนชั้นต่ำมาร่วมโต๊ะอาหารกับพวกเราทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ย อืมเป็นแค่แม่บ้านอ่ะกินแค่นั้นก็พอละแค่ปัดปัดกวาดกวาดเช็ดเช็ดถูถูงานง่ายๆไม่ต้องใช้สมองกินเยอะไปก็เปลืองเปล่าๆ
แกพูดแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า
พูดอะไรฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ก็ที่แกกำลังพูดจาดูถูกคนอื่นไปทั่วแบบนี้ไง
แกหุบปากของแกไปเลยนะแกมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันแกเองก็เหมือนกัน กินแค่ผักก็พอละกินหมูเยอะๆมันจะอ้วน
เฮ้ยทำไมพูดจาหมาไม่รับประทานแบบนี้วะ กรุณาช่วยพูดจาให้เกียรติคนอื่นด้วย
เป็นยังไงบ้างครับทุกคน อาหารอร่อยไหมครับ
อ้าวบอสผมต้องขอขอบคุณบอสแทนทุกคนมากๆเลยนะครับที่เลี้ยงอาหารมื้อกลางวันพวกเราทุกคนในออฟฟิศแบบนี้นะครับบอสเนี่ยใจดีสุดๆไปเลยนะครับ
แค่พวกคุณกินอาหารแล้วอร่อย ผมก็ดีใจมากแล้วล่ะครับ แล้ว ทำไมทำหน้าแบบนั้นกันล่ะครับ อาหารไม่อร่อยเหรอครับ
เปล่าค่ะบอส คือว่า
อาหารอร่อยทุกจานเลยครับบอสบอสดูสิครับกินกันหมดเกลี้ยงเลยครับจริงไหมทุกคน
ใช่ค่ะ
ครับ เอาล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะมีเมนูพิเศษนะ ที่ผมสั่งมาให้พวกคุณโดยเฉพาะ อย่าเพิ่งอิ่มกันนะครับ
เดี๋ยวถ้าเมนูพิเศษมาถึงห้ามใครกินก่อนฉันเข้าใจไหม ฉันถามว่าเข้าใจไหม
นี่คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่มาจากไหนถึงได้มาใช้อำนาจข่มขู่ข่มเหงคนอื่นเขาแบบเนี้ย
ยิ่งใหญ่มาจากไหนงั้นน่ะเหรอ เพราะว่าฉันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกับบอสเขายังไงล่ะถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็ทำตัวดีๆหน่อยล่ะระวังจะโดนไล่ออกไม่รู้ด้วย
นี่ทำแบบนี้จะเกินไปหรือเปล่าคิดจะเอาอาหารพวกนี้ไปหมดเลยเหรอฮะ
นี่แก อยู่เงียบๆไม่ได้เลยหรือไง เอามานี่
เฮ้ยนี่นี่มันแก้วน้ำฉันนะปล่อยเดี๋ยวนี้
แกนั่นแหละฉันบอกให้ปล่อย
ไม่ฉันไม่ปล่อยเอามา
บอกให้เอามานี่ไง เอามานี่ อย่าให้ต้องพูดมากนะ
เอาไปเลยค่ะ
คุณเฮด นี่คุณทำอะไรเนี่ย
เออคือ
ทำไมคุณถึงไม่แบ่งอาหารให้คนอื่นเขาได้กินบ้าง
ผมก็แค่
คุณอาร์ตคะผู้ชายคนนี้แหละค่ะที่แอบเอาอาหารไปขายต่อเขาอะเที่ยวไปทุกงานเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานแต่งงานบวชขึ้นปีใหม่แม้แต่งานปอยหลวงบ้านวังสแกงตู้ลุงแดงเป็นเจ้าอาวาสยังไปเลยค่ะ
เปล่านะครับผมถูกใส่ร้ายนะครับบอสอย่าไปเชื่อนะครับมันไม่จริงนะครับบอสผมไม่เคยทำอะไรแบบ
แหมแหมแหมทีนี้ก็ทำเป็นอายพอตอนทำอะไม่เห็นจะอายเลยอ๋อแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะเขายังเอาอาหารพวกนี้ไปแจกจ่ายญาติพี่น้องอีก
คุณเฮดคุณจะห่ออาหารกลับบ้านหรือคุณจะไปให้คนในครอบครัวกินหรือคุณจะไปขายต่อผมไม่เคยว่า แต่คุณก็ควรจะให้คนที่เนี่ยเขาได้กินให้อิ่มซะก่อนแต่ถ้าคุณทำแบบเนี้ยผมว่ามันน่าเกลียดมากเลยนะครับ
บอสครับ แต่ถ้าผมเอาให้พวกเขากินก่อน แบบนี้แล้วผมจะเอาไปขายต่อยังไงล่ะครับ
นั่นไงยอมรับแล้วใช่ไหมว่าทำ
นั่นสิครับ อาหารที่กินเหลือจะขายต่อได้ยังไง แล้วใครจะกินต่อได้ คุณดูสิครับใส่ถุงแบบนั้นอ่ะมีแต่หมานั่นแหละครับที่กิน หยุดโลภมากเถอะนะครับเพราะสิ่งที่คุณทำมันไม่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเลย มันจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนด้วยเปล่าๆ